มารวมอันนี้มารวมกัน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 
มีเพื่อนแค่หนึ่งคน
ระวังตั้งรับนะตั้งรับนะอย่าประมาทอย่าประมาท
เซต
หน่วงมาก
อย่าลืมมาขึ้นมือให้หมดนะเว้ย
เหี้ยเราสตรี
พูดอะไรที่มันไร้สาระนะ
ข้อเสียของที่เราไม่เราหน่วงนี่แหละ
กูอยู่กูอยู่บนบนไทยคานขาวนะ มารวมกัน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 
ขวามานี่ใครไอ้ตรงแมค
มารวมกันอีกมารวมกันอีกเดี๋ยวกว่าจะออกจากรถจะออกจากอะไรอีก
มารวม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 เอ้ยมารวมไม่ได้ยินอ่ะ
ขึ้นไปอีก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 นิดนึงขึ้นไปอีกนิดนึงขึ้นไปอีกนิดนึง
ฟังพี่โทนี่นะทุกคนชุบเพื่อนอย่าลืมชุบเพื่อน
มึงเห็นเทล่าปะมึงเห็นเทล่าซ้ายมือปะน่าจะปืนนะเทล่าซ้ายมือปะ
ปืนมันนั่งรถนะ
ปืนปืนแล้ว
มันจะ
เปิดแล้ว
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ยากัน
รอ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 เดินขึ้นได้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 ขับหน้าไม้หน่อย
ไม้แล้วซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โอ้ยกูโดนยิงก่อนลงไอ้เหี้ย
ใจเย็นรอ
ทำไว้ทำไว้ทำไว้
เอ้าเหี้ย
อย่าลืมช่วยเพื่อนนะอย่าลืมช่วยเพื่อนนะ
ตายนะพี่ไม่ตาย
เดี๋ยวมุดกูเดี๋ยว
ไปเล่นหน้าไปเล่นหน้า
ได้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 
กันด้วยกันด้วยเล่นก่อน
ไปเล่นศพปะ
ปุ๊บไว้ปุ๊บไว้
กูไปพี่กูไปกูไป
มึงอยู่ในกลุ่มพวกซุนมึงอยู่ในกลุ่ม
ชุบยังชุบยัง
ไม่ตายกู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 ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูกินยากันไอ้สัตว์ยิงกูจะกินยากัน
กูไม่ตายแคนเซิลไว้กูไม่ตาย
ไว้โคตรง่ายไอ้เหี้ยกูเดินเล่นเนี่ยกูเดินเล่นเนี่ยโคตรง่ายไอ้เหี้ย
ชุบอยู่กูชุบอยู่
ง่ายง่ายจัด
กูชุบอยู่เออแล้วโอเค
คมหน่อยดีคมหน่อยดี
โง่จัดเหี้ย
ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างฟรีไอ้สัตว์อย่างฟรีเหี้ย
กูไอ้กูว่ากูตายแน่เลยวะเหี้ยเลยเนี่ย
พูดดิพูดดิ
ไหมไหวไหม
ล้ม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 ซ้ำไม้คนหนึ่งซ้ำไม้คนหนึ่งล้มล้ม
ไอ้เหี้ยมันจะไหวอะไรกับกูวะพี่
เอาหอยเลยหอยนะหอยนะหอยนะหอยยังหอยยังหอยยัง
เอาไงเอาไง
มันบอกห่อแล้วอะ
ห่อเลยปะห่อแล้วไอ้เหี้ย
ห่อศพด้วยห่อศพห่อ
มันมีศพเลย
กูวับจัดเหรอเหี้ยเลยพี่ชิเอาไอ้เหี้ยไม่หยิบศพละ อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยศพเหี้ยน่ะเป็นเหี้ยเลยเนี่ย
ลิกลิกลิกเอาศพนี้
เอาให้หมดเอาขึ้นมาให้หมดเอาขึ้นมาให้หมด
ศพศพบั๊กไหมครับแล้วศพบั๊ก
เด้งดิสัตว์เด้งดิเหี้ย
บั๊กป่ะขอพูดหน่อยหน่อยป่ะ
ขึ้นมาให้หมดนะ
ศพบั๊ก
ไปด้วยไปด้วยมึงไปด้วย
ฮัลโหลครับศพบั๊กป่ะ
โดนปล้นมีหอยไหมในหอย
โอเคครับได้ได้ครับ
ไปด้วยนะ
เฮ้ยใครอยู่ในวอลในวอลออกมายังในวอลออกไปยัง
ฟังนะเราต้องรีบบอกเราต้องรีบบอกให้เพื่อน
แยกออกไปเลย
ออกมาแล้วนะ
เราสองศพ
ไม่รีบออกเดี๋ยวไอ้นี่นะตำรวจมานะ
ตำรวจมานะตำรวจมาออก
เมืองเข้าเมืองเลยนะใครเล่นในเมืองเข้าเมืองเลยนะ
เดิมเหมือนเดิมตามตามแผน
อีโนอยู่กับใครบ้างอ่ะใครรู้บ้างอ่ะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้พี่โนอยู่อ่ะอยู่กับกูแต่ศพหลุด
พี่พี่ดอยพี่ดอยผมออกมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้
จับเวลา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 
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยรถไอ้สัตว์
จับเวลาหน่อยนะจับเวลาหน่อย
เฮ้ยมีคนตบหลุดมีคนตบหลุดปะ
อุ้มเราอุ้มเราอุ้มตอนสามห้าอุ้มตอนสามห้า
ศพหลุดผมศพหลุด
ศพหลุดดูดีๆนะ เพื่อผลประโยชน์ตัวเองนะทุกคน
หลุดเหมือนกันพี่หลุดหลุดไปศพหนึ่งอ่ะ
แต่ผมหลุดนะ
อ่าไม่เป็นไรฟังนะใครว่าง
โทษพี่โทษ
จับเวลาหน่อยครับใครว่างจับเวลาหน่อยครับ
ไอ้ละกูห่อกูห่อตอนสามสิบสามไอ้ละ
เจอเจอตำรวจเจอตำรวจที่ไหน
ตอนไหนก็ตอนนั้นวะ
คนนั่งเฉยๆมันไม่มีจริงเหรอวะจับเวลาหน่อย
ไอ้นี่เออเนี่ย
เราอุ้มตอนสามห้ามันเอ่ยเท่ากี่นาทีวะ
ทำไมนี่มันเอ่อเลย
กูบอกให้
สามห้าบวกสี่สิบห้าสองสิบห้าเออ
นี่เอ่ยได้ไงวะ
ถามถามหน่อยทำไมทำไมวอลกระตุกปะหรือเสียงกูคนเดียววะ
ไม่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 กระตุก
เป็นเป็นเป็น
โหลดทางเอ่อทะเลทราย
เยอะจัดเยอะมากตำรวจเยอะมาก
ทาง
เฮ้ยกูเจอตำรวจ
บ้าน เจ เค ตำรวจอย่างเยอะนะ
ไกลทหารไม่มีตำรวจนะ
ไปไปตามจุดที่ที่ที่บอกเมื่อวานดิไปเซตเลย
ตำรวจนะเจอตำรวจนะ
ไอ้ละ
ตำรวจไล่
ไหนบ้างเนี่ยข้าไม่ได้ฟังเลยเมื่อวาน
แม่งรถกูไม่มีเนี่ยอโปอโปรถเอาไปไว้ที่ใครไม่รู้กูไม่มีรถเลยเนี่ย
รถจะพังเฉยเลยว่ะรถมันเหมือนชนชนจุดบั๊กอ่ะสองเคสอ่ะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
ไอ้ยากเคสมาแล้ว
ไอ้เหี้ยต้องเปิดหาชี้แล้วว่ะงั้นอ่ะ
เย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่รถไม่งั้นผมเกมเลยนะรถรถจะดับแล้วรถจะดับแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เก็บไว้ใช้ดีกว่า
เกมได้เกมได้เกมได้
จะเกมตรงไหนเพื่อนไปรอคนที่ไม่มีศพไปรอ
กูกูทะเลทรายของกูตรงทะเลทรายกินทะเลทรายตำรวจเยอะเยอะจัดเยอะจัด
อ๋อมีแต่หัว
ฮอแท็กเล่นเองเลย
ไม่มีศพ
ฮอแท็กเล่นเอง
แล้วมึงก็ไปรอเลย
ไอ้ละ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 ลงรถดิเพื่อนละลงรถดิลงรถดิรถดิซ่อมรถเดี๋ยวมึงมานั่ง
กูอยู่กูอยู่หลังคุกนะกูอยู่หลังคุกนะจะเกม
อุ้มอยู่เนี่ยมีศพปะล่ะคันมึงอ่ะแล้วบอกกูทำไมเนี่ย กูมีศพอยู่เหมือนกัน
ลากขึ้นมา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 
รอเลยรอเลยเพื่อนไปรอนี่เลยกระดาษทะเลทรายเลยได้ยินเปล่า
มึงนั่งเลขสามดิละนั่งเลขสามดิละนั่งเลขสามดิละละนั่งเลขสามได้ไหมละ
มือหรือเปล่า
ละได้อยู่ปะ
ไม่มันขึ้นไม่ได้
เกมมึงมาเอาใหม่
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนที่ได้
มันไม่ล้นดิ
ที่ได้ปะ
มันมัน
ไปนั่ง
ออกไปตั้งเยอะ
ขึ้นมา
ศพมาป้าแบ่งศพป้าหน่ะ
อุ้มใหม่ไหม
อุ้มนี่หลุดไปเอาดิหลุดไปเอา
ส่งไปเลยนะเอาเลย
แปดอย่ามานะตำรวจบาเลยไล่กูอยู่สามสี่
ไห
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตรงไหน
ไม่พี่
ปั๊มหนึ่งหกแปดแถวเนี้ยตำรวจเยอะ
ไหวพี่ผมไหวผมไหวแค่นั้นแหละ
แปดหนึ่งเจ็ดอ่ะคือเขาเรียกว่าแปดหนึ่งเจ็ดมั้งไอ้เหี้ยกูพูดผิดเออดีจีอ่ะดีจีอ่ะ
โหดีจีอ่ะ
มีต่อรอปะ
ตำรวจตำรวจสิบฝาคันน่ะตรงเนี้ย
กระจายไปอีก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 
น่าจะยื้อ
มีคนขึ้นโคเคนยังผมเล่นเขาค่ายทหารแล้ว
เขาค่ายทหารเขาค่ายทหารไม่มีตำรวจ
สิบคันต้องมี
อันนี้อันนี้แกแกอุ้มศพผู้หญิงผู้ชาย
ทั่วเมืองนะ
น่าจะผู้หญิงปะไม่รู้เมื่อกี้
ไปลงท่อนี้ตามตำแหน่งดิ
ไม่ใช่
พี่ยื้อไว้ก่อนเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขายังไม่เล่นกันเลย
เมื่อกี้
ไปทุ่มสี่สิบอ่ะ
เฮียเข้ามากูยังไม่ซื้อเลยเลยกล่องซ่อมกูยังไม่มีเลยในตัว
มึงรู้ไหมไอ้เหี้ยกูตื่นหกโมงครึ่งเนี่ยกูตื่นหกโมงครึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย
ในเมืองมีบ้านตำรวจในเมืองมีปะ
มีใครมีใครเข้าเมืองไปยังมีใครเข้าเมืองยัง
บอกด้วยนะ
กูอยู่ใต้สะพานพระรามแปดอ่ะ
ดึงไปเลยดึงไปเลย
นี่ตำรวจตรงไหน
เยอะสุดมองหลังนะละเดี๋ยวพี่มองหน้า
จะนอกเมือง
ไอ้นั่งสองคน
ในเมืองมีในเมืองมีกำลังกลับบ้าน
ตอนนี้มีมีมีรถว่างไหมอ่ะเคสออยอุ้มสองเคสอ่ะ
เชื่อกูดิ
ขึ้นเทสลามาอยู่ไหน
ตำรวจสามสิบแปดอ่ะยังไงต้อง
เออเหมือนเดิมนะใครที่ขับเทสลาหรือแอตตันอ่ะ
คนเซ็ตบ้าน
ให้หน่อยดึงดึงตำรวจ
ผมเจอตำรวจนะเจอมอเตอร์ไซค์
เล่นไหนอยู่ไหนยังอยู่
อีหยอก็เมื่อกี้พี่กล้วยนั่งอยู่พี่ดุย
ซ้ายอ่ะมีใครเป็น standby ยังเก็บตัวหลุดเพิ่ม
พี่พี่เป็นต่อพี่เป็นต่อ
เป็นต่อเกม
พี่เป็นต่อเกมเออเดี๋ยวผมผมมีรถผมมีสองศพ
เจอตำรวจสองคัน
เจอไหนครับเจอไหนตรงไหน
ในเมืองกำลังลากอยู่เส้นบูธเส้นบูธกำลังไปคาสิโน
เราจ้างใครแหกคุกวะ
ผมเข้าบ้าน
น่าจะเป็นไลเกอร์มั้งที่เขา
ที่ใครช่วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามผมอยู่นะตามผมอยู่สองคันตอนเนี้ยเดี๋ยวผมลองเล่นก่อนน่าจะไหว
ผมอุ้มอยู่เขาโคเคนนะพี่สองเคส
มึงดึงไว้บนเขาสลิงเลยนะไอ้ตรงสลิงอ่ะดึงยาวเลย
คนเต็ดบ้านไปเต็ดยังไง
พอปะสองพอใช่ปะ
มันมีพี่ฟังผมนะ มันมีเขาด้านซ้ายเห็นไหมเขาด้านซ้ายก็มีเขาด้านขวาก็มี เขาที่ว่าพ้นสะพานด้านขวาตรงก่อนโพกล้วยอ่ะเล่นได้เหมือนกันเล่นได้หมดเลยเขาเหมืองก็เล่นได้แยกไปเล่นผมเล่นอยู่เขาค่ายทหารกับล่าสองศพเดี๋ยวเอาศพนึงไปเทได้พี่ต่อแล้วพี่ต่อมาเมื่อกี้มีเคสแอตตันเคสหนึ่งน่าจะพี่ดุยกับใครนะพี่ดุยกับพี่กล้วยปะ
เกม
เกมแล้วกูเกมแล้ว
ไม่เป็นไร
ลิกไปสโนว์บอลหน่อยลิกลิก
พี่ไปไล่ช่วย
ไม่ไม่ไม่ลิกรวมกรุ๊ปรวมกรุ๊ปหาเพื่อนรอเอาเคสต่อไปที่ที่กำลังจะเกมอ่ะลิกต้องไปต้องไปสโนว์บอลอ่ะห้ามให้เขาได้ reset อ่ะ
ไปไปไปเก็บตัวตามกระลา
ใช่ใช่ลิกลิกต้องนำเพื่อนกรุ๊ปใหญ่เลยกรุ๊ปสองสามคนก็ได้แล้วแบบเพื่อนพอเพื่อนจะเกมอ่ะไปรอที่กระลาดที่ใกล้ที่สุดเลยแล้วรอ
ใครใครจะเกมอ่ะบอกบอกได้เลยนะว่าจะเกมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกระดาษใกล้
พี่พี่พี่กลับบ้านไปเอาไปเอาถุงห่อก่อนได้นะพี่
ล่าสุดคือกระดาษทะเลทรายอ่ะที่เพื่อนเกมเนี่ยเนี่ยที่เพื่อนเกมอ่ะล่าสุดกระดาษทะเลทรายอ่ะ
ไอ้ละหรือเราหรือว่าหรือว่าเราเงียบดีว่าสองคนดีว่าละ
ลองดูว่ามีไหม
เยี่ยมได้เอางี้เอางี้เจอเจอเจอที่อะไรค่อย
บ้านหมอเปได้
ไม่คือหมายความหมายความกูคือเราจะเอาศพไปเพื่อนศพหนึ่งหรือเราจะอุ้มยาวเลย
เนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรกูว่าไม่ต้องไปก็ได้นะเว้ย
มีข้างหลังบ้างดูดูดิ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่กูว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยค่อยนี่ก็ได้
ปกติเนี่ยหอเปได้เหมือนกัน
แต่กูว่ากูว่าตอนเอาเอาไปเทรดอ่ะมันจะมันจะโดนด้วยไอ้เหี้ย
กว่าจะเกมนะ
ที่ต้องบอกไว้ก่อนนะต้องไปกระดาษที่ใกล้ๆอ่ะที่เพื่อนไปถึงได้ง่าย
จุดคัดไปเนี่ยในบอลเนี่ยมีปะ
ๆมีไม่มีคัดไม่มีคัด
เอาตัวเอาตัวรอดก่อนนะปะตอนนี้
เอาเราจะเอาตัวรอดถ้าเกิดเกมไม่เป็นไรเราจะ snowball ต่อ
โดนไล่อยู่
เสาร์อาทิตย์อุ้มอยู่นะเขาไฟอยู่เมืองบน
ใครใครไม่ได้ทำอะไรรวมบ้านไหม
แคทด้วยพี่อย่าลืมรักแคทนะเพื่อนไม่มีวอลรักแคทด้วยนะ
ไอ้ละหลอดเป็นไงบ้างเพื่อน
ดีได้
หลอดเต็มหลอดเต็ม
ไอ้เหี้ยกูลืมมากูลืมรีโหลดเฉยเหี้ยต้อง
คนที่เกมอ่ะ
กินกาแฟ
ใหญ่รวมบ้านเลยเพราะมันรวมจุดอื่นไม่ได้รวมบ้านเลยแล้วก็เดี๋ยว snowball เขาใกล้จะเกม
คนญาติมันไล่หรืออะไรบอกได้นะเดี๋ยวผมไปช่วยได้นะผมกำลังรวมเพื่อน
ที่เตเดียมมีใครเล่น
เฮ้ยเดี๋ยววันหน้าวันหน้าเล่นอีกวันไหนนะพรุ่งนี้เหรอ
ผมเจอผมเจอผมเจอ
เราเล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยเพื่อนสามคู่ติดเลยเหี้ยพรุ่งนี้เจอเสาร์อาทิตย์อีกวันหนึ่งเจออะไรว่าจะใครเจอ
เลตาย
เลตายนะไทยคานสี
แม่งรถไม่มี
ไอ้เหี้ย
อยู่เลเวลแล้ว
แล้วอาโป
ตัวหลุดตัวหลุด
คอซิต้าให้ไข่ไม่รู้กูไม่มีรถเลยอ่ะ
และไอเนี้ยกูไม่รู้กูผิดใจกันให้ได้ปะเนี่ยให้ได้ไม่อยู่ใช่ปะแล้วกูเอารถมาถือแล้วมันมาแต่กี้มันมาบอกว่าพี่แล้วรถผมอะ
หน้าคุก
ไม่ก็มันมันเป็นมันมันอยู่ดีมันก็หายไป
ไม่ได้
มีใครอยากได้เคสป่ะ
เพราะว่ากูใช้
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยถ้าถ้ายังถ้าเพื่อนยังไม่ถ้าเพื่อนยังยังอุ้มอยู่อ่ะ
ไม่
อุ้มยังอุ้มอยู่อุ้มไปเลย
อุ้มสองอ่ะประเด็นอ่ะตอนเนี้ย
ล่ารถแรงอ่ะ
อุ้มสูงไปหาแบ่งหน่อยไปใครใครไปหาแบ่ง
ถ้าไม่มีรถว่างถ้าไม่มีรถว่าง
รอมาตอรอมาตอรอมา
ไหนอ่ะ
ไปก่อนฝืนเล่นไปก่อน
ไล่นะค่ายทหารนะ
เกมไม่
เลยซ่อมเลยซ่อมเลยโดนชนอ่ะซ่อมเลยซ่อมเลย
ตำรวจตำรวจตำรวจชนป่ะครับเมื่อกี้ตำรวจชนป่ะ
สอง
เออชนกลางชนตอนเหิน
ผมผมต้อง
ไม่มันไม่มันก่อนเหินอ่ะ
มันก่อนเหินนะครับ
เออผมเหินรถมาหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ไม่มัน
ไม่ครับ
ก่อนเหิน
คือมันลงปุ๊บแล้วผมก็โดนชนปัดข้างหลังก็เลยกิ้งมาเนี่ย
เออ
ผมผมลงไปซ่อมข้างล่างได้ไหมมาในนี้ได้ไหม
ไม่ไม่แต่
เดี๋ยวตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
แตกหมด
ไหน
ไม่มันมันลงมาข้างล่างไงมันลงมาไงก็เลย
ได้ได้แต่ผมให้หมดนะผมให้หมด
ได้ครับได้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 ขอซ่อมข้างล่างนะ
กูกูเก็บตัวหลุดอ่ะ
รถใครแอตตันอ่ะ อันนี้เคสเยอะมากเคสเยอะมาก
ครับฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
จริงต้องต้องซ่อมตรงนู้นนะมาซ่อมตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ผมผมตะโกนมันรถมันไหลไงรถมันไหลไงผมต้องเปลี่ยนที่
ทะเลทราย
โอเคครับไปเลยครับ
ตำรวจอยู่ทะเลทรายประมาณสี่ห้าคันเลเวลอะเลเวลแดงสี่ห้าคัน
เจอตอนตอนเราไล่หนึ่งคันนะ
ตั้นมันนะตั้นมัน
เผาค่ายทหาร
ไปบ้านได้ปะฮัลโหลพี่
ไม่มีตำรวจตอนเนี้ยแต่ไม่มีใครเลยอ่ะ
ออกจากค่ายทหารนะค่ายทหารมีฮอกับตำรวจนะ
เยอะเยอะเยอะ
คันนึงไล่ผมอยู่นะพี่
ล่างโล่งนะตลอดไม่มีนะ
เพราะว่าผมหลุดแล้ว
กูอยู่ตรงปั๊มโอเชียนนะไม่มีตลอด
ตำรวจตกน้ำไปคันหนึ่งนะ
โซนเตเดียมมันไม่มีคนไม่มี
เคสเยอะเล่นไปน้องเล่นไปเคสเยอะโอเคอยู่ตรงไหนวะเนี่ยสามท่อ
ตอนนี้ว่าในเมืองไม่ work เลยที่อาวันเต็มเลยว่ะ
เพื่อน
ตลอดไล่
ได้หนึ่งอาวัน
คนอาวันขับผ่านไปเมื่อกี้ดึงเข่าเล่นเข่าดึงเคสเลยเล่นเล่นเข่าดึงเคสเลย
เออ
เส้นหลักปกติอ่ะ
เส้นหลักหน้าคุกมีตำรวจหนึ่งคัน
แจ้งไปแล้วนะเขาเหมืองอะกูเกมอะ
ในเมืองนะพี่
จุดอยู่หลังสนอนะตอนเนี้ยเล่นทับ
ลานสักลานสัก
สีน้ำเงินพวกมันนะดูด้วยนะ
ตอนนี้เล่นทับจุดอยู่ปั๊มไม่นี่นะปั๊มโอเชียนนะ
พี่ขอคนนึงลงท่อใครลงท่อหน่อยดิ
แถวลานเพชรเยอะนะ ลงท่อไม่ได้เลยเว้ย
กูไปลงให้เดี๋ยวกูลงให้
มีใครลงไหม
ให้หน่อยคนนึง
กูไปลงให้เดี๋ยวกูไปลงให้
ไปเล่นเส้นทับไอ้เนี่ยเยอะๆเลยที่มันมีเส้นทับเยอะ
เฮ้ยใครใครไม่ได้ทำอะไรรวมบ้าน
เมืองตลอตลอเยอะตลอตลอเยอะนะในเมืองออกออกไปเลยนะ
ออกเลยนะออกนะ
จะเกมแล้วนะในเมืองอ่ะตลอเยอะมากตลอไม่ไหวปกติก็อยู่คันนึง
เฮ้ยถ้าจะเด้งคุกนี่มันมันมีวิธีไหนที่ไม่เด้ง
ฟังกูฟังกูมีเพื่อนอยู่
ญาติมันใช่ไหม
มันเพื่อนมันไล่กูใช่ใช่ใช่ลิกอยู่อุโมงค์ที่เรามาเมื่อกี้อุโมงค์ทางค่ายทหารน่ะไล่ยิงอยู่ตอนนี้
เมื่อกี้ลูกซองด้วยครับ
บ้านมันนะบ้านมัน
ลูกลูกซองที่ไหนครับ
เอา
ไม่มีครับไม่มีลูกซองนะ
ไหว
เยอะปะ
ไอ้เหี้ย
คันนี้ไหวปะ
ไอ้เหี้ยผมผมโดนไปสองล้อเขาค่ายทหารนะพี่ไม่ไหววะไม่เป็นไรใช่ไหม
รอรอไปนี่เลยเราไปเราไปเอามันตรงค่ายทหารหน่อยดิ
เราไปเอามันตรงค่ายทหารหน่อยได้ปะ
ไปกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปกรุ๊ปที่เกมไปก่อนหน้า
แล้วมีตำรวจหนึ่งคันมาเลยมาเลย
มีคนสองคนเอาไปเลย
คนนะสองศพนะตรงค่ายทหารนะเราไปเอาหน่อย
หน้าอะไรนะ
อยู่ทางทางทางที่เรากันนายปั๊มนั้นนายปั๊มที่เรารอตอนแรกที่จะไปอุโมงค์อ่ะ
อ่า
ตรงเนี้ยกูกำลังสู้หนุ่มกับมันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมไปผมมี
กังหันนะ
ที่มอง
เดี๋ยวกูลงไปมาแล้วบอกเดี๋ยวกูลงไป
เอาโดนตำรวจเหรอหรืออะไรพี่เผา
โดนตำรวจโดนตำรวจเกมเกมเกม
ใครมาดิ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 ว่าได้เล่นว่าได้เล่นมีฮอลำเดียวตำรวจลำเดียวตำรวจคันเดียวนั่งสองไอ้ล่ามแจ้งดิล่ามแจ้งดิมึงมีวอ
เอาวนไว้
ไอ้จ้าไอ้ล่ามมีวอให้มึงแจ้งดิเพื่อน
ไม่มันมันจะมันจะไม่ถึงบ้านเอานะไปไปรอดักมันค่ายทหารก็ได้น่าจะเกมว่ะ
ผมน่าผม
กูดึงไม่ได้นะเว้ยดึงไม่ได้นะเว้ย
แต่ดึงไว้ให้อยู่
ดึงไว้
ดึงไว้นาน
ดึงไว้นานเลยอ่ะ
อยู่ในกันแล้วอยู่ในกันแล้ว
ดึงไว้
อยู่ตอนนี้ทำที่เรารอกันตอนแรกเข้าอุโมงค์อุโมงค์ค่ายทหารน่ะปั๊มนั้นน่ะ
เอ๊ะ
ตอนนี้พวกโดนแต่ฮอนะครับตำรวจหลุดแล้วอยู่แถวแลนเขียวอยู่แถวแลนเขียว
ไม่หลุดเนาะ
แต่ตอนนี้ ฮอไล่อยู่ครับสีแดง
ไออยู่ไหนวะกล้วย
ว้าอยู่บนเขาใกล้ๆเลยเพื่อนใกล้ๆตรง
ทำอยู่ไหนบ้างครับ
กูไหมเห็นกูไหม
ไอเกมไหมมีเคสใกล้เกมไหม
ได้ปะ
มีมีผมผมผมใกล้พี่ผมค่ายทหารใกล้อะ
หาคุก
เอา
คุกอุ้มไม่ได้ดิ
ซ่อมนะครับอย่างนี้ซ่อมนะครับ
ไม่หน้าคุกครับ
ซ่อมนะอย่างนี้
เต้ส่งได้ครับได้ครับ
ครับโอเคครับโอเคครับ
ได้ขึ้นล้อขวาหมดนะฮะ
ครับ
เป็นลงเลย
เชื่อเหมือน
ทหารหน่อยเหรอ
ไม่ได้เลยวะว่าอย่างงี้มัน snowball ไม่ได้อะ
ไม่คืนขวาขวาอีกยัง
ทหารเยอะ
ก็อย่างงี้มัน snowball ไม่ได้เนี่ย
คุณตำรวจคุณตำรวจโทษทีผมลืมดูล้อลืมดูล้อเอาคืนเอาคืนขวาที่ใช่ใช่ครับลืมล้อ
ผมไล่ผมไล่ช่วยเพื่อนอยู่
เพื่อเรา
แต่เวลาคุกผมจะหมดไงผมไปไม่ทันเหลือห้านาทีมันเจลแค่สิบนาทีสิบห้านาทีเอง
ไล่เอาเคสเลย
เนี่ยยังจุกอยู่นะตอนนี้ยังจุกอยู่นะเขากังหันนะ
เนี่ยผม
ไม่ได้
อยู่โดนอยู่ห้าคันนะครับแถวกลาดกลาง
สามสี่คันกลาดกลางกลาดกลางทันอยู่กลาดกลาดกลางทันอยู่
เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยละล้อล้อซ้ายหลังกูแตกตอนไหนวะไอ้เหี้ย
เองอยู่ไหนเอาดี
ๆกำลังไปกลาดกลางพี่
โอเคเดี๋ยวรอกลาดกลางนะเดี๋ยว
ห้าคันห้าคันครับ
ห้าคันนี่ญาติเขาญาติมันเหลืออะไร
ตำรวจห้าคันแล้วก็ญาติ
โอเคโอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วไปเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวไป
ผมอยู่ด้านหน้า
สวยสวย
ทหารใครหน้าค่ายทหารใคร
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันเยอะ
ตำรวจแตกอย่างนึง
มันแตกเว้ยโทนี่กูว่าไงก็ต้องรวมบ้านว่ะอย่างเงี้ยแตกยังไงก็แตก
มึงมึงต้องมาทำคุกสองที่บ้านก่อนไปทำคุกสองก่อน
ใช่ต้องมาบ้านก่อน
เขาชนเขาแตกหมดแล้วเหรอเขาชนอ่ะเมื่อกี้
เขาอยู่ตรงไหน
รวมรวมบ้านมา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 
พี่เบา
มีเวลาคุกให้เพื่อนอุ้มได้ใช่ปะไม่ไม่ได้คุกถูกไหม
ใครลงยัง
เอ้ยใครอยากได้เคสเคสหนึ่งป่ะอุ้มสองอยู่อ่ะ
เอ้ยใครเจอใครเจอให้มึงให้รู้แก๊งด้วยมึงให้รู้แก๊งด้วยมึงจะเอากูปะ
ไปบ้านนะไปบ้านถึงบ้านแล้วบอกนะ
ให้กูด้วย
ไอ้โทนี่
โซนหาบอกโซนหาใครเจอ
โอเคครับโอเคครับคุกแม่งไวว่ะแม่งทำอะไรยากวะเนอะ
ลงมาแล้ว
บ้านเลยจนกว่าเวลาคุกจะหมด
ขับขับอยู่เดี๋ยวแม่งดึงกลับไปเลยไง
ใช่ใช่ใช่
อีกแปดนาที
ไม่รู้จะถึงเปล่าพี่
ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ทอยตอนนี้มึงต้องอุ้มแล้ว
พี่ทอยพี่ทอยอยู่ไหนพี่ทอยอยู่ไหน
อ่าอยู่อะไรวะเตเดียม
เมื่อกี้ตีบอกใช่ไหม
กำลังน้ำเตเดียมนะ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เจอบ้านใช่ปะ
มันก็ได้พี่
แต่ฮอ
ของที่บ้านแล้วออกไปเอาใหม่ก็ได้
ตอนเราอยู่รางน้ำไอ้นี่นะรางน้ำสเตเดียมนะ
ขอขออย่างหนึ่งบ้าเอาเคสไปไว้บ้านเคสหนึ่งได้บ้าให้มันมาให้มันมาตีไหวบ้าแล้วให้มันดึงเวลาตำรวจหน่อยได้บ้า
ไม่ไม่จะ
นะผมได้เกมนะ อู่อู่
แถวไหนบอก
อู่อู่มิดไนท์อู่มิดไนท์รอคาโนก็ได้พี่สองสองเคสสองเคส
ว่าในเมืองเยอะมากตำรวจเนี่ย
ไอ้มามาเอาศพที่บ้าน
มียากัน taser มีอะไรพร้อมปะ
มีมีมีกูมียา
พร้อมเล่นปะพร้อมเล่นปะพร้อมเล่นปะเรามั่นใจปะครับ
มามามาพี่มามาบ้านเลยพี่นี่กับคุณ
อะไรโดนยึดอะอะไรโดนยึดอะ
กำลังจะถึงบ้านอยู่ใกล้บ้านจัดพังพังใกล้บ้าน
ไม่ใช่
อยู่ปั๊มพี่อยู่
เราเรายังขับจุ๊บไปได้
ปั๊มไหนเซตโดนโดนนี่โดนตำรวจหรือโดนใคร
ตอนนี้เราหลุดรถละ
ในเมืองไม่ไหวจริงพี่บุกติอ่ะมีมีบุกตินะเว้ย
เกมแถวบ้านในเซตเกมแถวบ้าน
เอาปะ
โนดิ
นี่มีกล่องซ่อมบ้าขอหน่อยดิเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหก
มันมันมันเหินยิงยากว่ะ
แล้วก็มีปืนกูยิงแล้ว
เวลาคุกไวจัดเลยวะ
โดนตำรวจไอ้สัตว์เอ้ย
มาตำรวจเยอะมากต้องต้องเล่นบ้านไปตีบ้านถ่วงตำรวจหน่อยอ่ะไม่ไหวว่ะ
ตีตีบ้านถูกบ้านตีบ้านถูกตำรวจให้หน่อยแต่ว่าได้ยินป้าไปตีบ้านถูกตำรวจให้หน่อย
เมืองวนมีใครอยู่บ้างเมืองวนมีใครอยู่บ้างกูอยู่นะ
ผมอุ้มอยู่เขาโอเคสอง
กลับไปบ้านพี่
กำลังไปสะพานพระรามแปดนะตอนนี้
ต้องเติมน้ำมันว่ะเหี้ยเสี่ยงว่ะ ยังไม่พอว่ะเหี้ย
เป็นลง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 
หวยเอ้ย แล้วกูวิ่งเหรอ กูไม่เข้าคุกดีกว่าไหมเฮียกูวิ่งอย่างงี้กูไม่เข้าคุกดีกว่าไหม ไอ้เหี้ยดึงโคตรนานอ่ะสามสิบห้าเออสามห้าโอ้ยสามสิบห้าทียูสิบห้าทียู นี่มึงดูนี่นักวิ่งเนี่ยไอ้เหี้ย จะวิ่งมาราธอนปะ กูตายกูตายกูตายจริง